กายข้างนอกตรงตรงหมดอะค่ะนั่งไปนั่งไปนั่งได้อยู่ มันมัน เวทนามันก็บ่เกิด นั่งไปโดนๆมันเกิดมันเกิดน้อยหนึ่งแล้วมันก็ดับไป
อ่า
มันก็อยู่ได้อยู่
อ่า อ่า
มันเป็นอย่างนี้วะ
อ้าวก็อย่างนี้อ่ะแหละมันก็มัน
การผ่านเวทนาเนี่ย เมื่อเวทนาเนี่ยมันผ่านเวทนาแบบไหนเพราะว่าสติให้มีกำลัง
อืม
อินทรีย์ให้มีกำลังมันมันก็แล้วผ่าน ผ่านเวทนากายมันขึ้นมาสิ
ค่ะ
สมมติว่ามันขึ้นมา เวทนากายขึ้นมาสิ
กำลังจะขึ้น
สติเวทนาสติสมาธิเวทนาเขานี่มันมีกำลังมาเนี่ย
ค่ะ
มันได้แบบกบจังซี่
อ่ามันเวทนามันเลยน้อย
แน่หน่อย
แต่ถ้าสติเราให้สังเกตเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่จะมาถึงก่อนที่จะมาปฏิบัติเนี่ย สติเราน้อยเวทนาเกิดก็เกิดเต็มเต็มรูปเลย
วันนั้นที่หนูพูดกับแม่อะ
เออนั่นน่ะเต็มรูปเลยนั่นแหละก็ถึงบอกไงบอกว่าพอถึงเวลาถ้าเราไม่สัมสติเราไม่เต็มกับสติเราอ่ะมันไม่มีกำลังมาเนี่ยเวทนามันจะกินรวบเราเลยเป็นเพราะว่าเราเราประมาทด้วยอ่าแต่ทีนี้มันมีสองสองอย่างสองอย่างคือหนึ่งเมื่อสติมีกำลังแล้วเราสามารถทรงเวทนาละเวทนาได้เวทนาเกิดก็เกิดเหมือนกันแต่เกิดน้อยมาก
เกิดน้อยมาก
เกิดน้อยมาก
มันเกิดมาไม่ได้เพราะว่าสติสมาธิมันมีกำลังหลาย
เกิด อ่าเกิดเวทนาเนี่ยเกิดแค่เพื่อการหล่อเลี้ยง
นะ
หล่อเลี้ยงให้เรารู้ให้เรารู้ว่าเราน่ะแลรูปอยู่เพราะรูปมันว่างแล้วรูปนอกมันว่างแล้วตอนนี้เรากำลังทรงทั้งรูปและนามเอกตาอุเบกขาเรากำลังทรงอยู่ถ้าเราทรงได้เป็นมัชฌิมาปฏิปทาตัวนี้มันจะมัน
เพราะรู้ซื่อๆนี่
เวทนาตัวนี้สัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญาเวทนาอะไรพวกนี้ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำลายทำลายใจเราได้เข้าถึงใจอ่ะอ่าทีเนี้ยพอกลับไปบ้านเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยมันก็จะปกป้องเราตรงไหน ธรรมตัวนี้จะปกป้องเราตรงที่เวลาเราเกิดเกิดอะไรขึ้นสมมุติเราเคยไม่พอใจใครหรือว่าใครด่าใครว่าอะไรเนี่ย เมื่อเราได้ยินทางหูทางหูได้เห็นทางตา ไม่ว่าจะตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นเป็นอายตนะภายนอกที่เราได้แบบได้ได้สัมผัสตรงตรงนี้มาเข้ามาเนี่ย ถ้าเราสามารถตั้งตั้งรู้ได้เป็นปกติเหมือนที่เราปฏิบัติตรงเนี้ย เวทนาตรงนั้นก็ไม่สามารถเข้ามาทำลายใจเราเหมือนแต่ก่อน แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเราจะเข้าไปจับแล้วไปโกรธเขาด้วย
ค่ะ
ไปแค้นด้วยไปอาฆาตเขาด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่แล้วตอนนี้จะเปลี่ยนแล้วคอยสังเกตตัวเอง เมื่อหนูฝึกตรงนี้ได้มีสติที่มีกำลังเพราะมันต่อเนื่องไงใช่ไหมล่ะมันไม่กี่วันเนี่ยประมาณอ่าเกือบสิบวันเนี่ยความต่อเนื่องของหนูมันมีเมื่อมีความต่อเนื่องตรงนี้สติมันมีกำลัง ลมเราก็แข็งแรงขึ้นอ่าสติมีกำลังลมแข็งแรงขึ้นเพราะเราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ทีเนี้ยไม่ว่าจะเกิดพวกนี้เกิดไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะสามารถวางเหตุตรงนั้นได้
คือบ่
สาธุ สาธุ
มันมี มันมีสิ่งที่โตนี่ สิได้ สิได้รู้ คือ ตัวเองมีหน้าที่ หน้าที่ที่ต้อง ต้องทำหน้าที่อย่างนี้ อันนี้แหละ พ่อนี่ เป็นทุกข์นำพวกตัวก็เพราะว่า มันออกมาบ่ได้ เพราะว่ามันมีเนี่ยมันมันมันมีหน้าที่
แม่นเจ้าค่ะ
เข้าใจบ่ล่ะ
ใจเจ้าค่ะ
มานี่หน้าที่นั่นน่ะมัน มันบ่ได้เด้ มันต้องทำหน้าที่นะ
อ่า
บัดหน้าที่ตัวนี้เนี่ย มันเลยไปไปบั่นทอนสติและสมาธิของเรา
อ่า เพราะว่ามัน มันเป็นเหตุให้เราออกจากสติ
อืม
มันเป็นการกัดกร่อนโดยเราไม่รู้สึกเลย กัดกร่อนออกทีละนิดทีละนิด
โดยเฉพาะกรรม
อ่า น่ะ
เพราะสามีเด้เจ้าต้องรับผิดชอบเด้
แม่น
อย่างที่พ่อพูด พูดไปเมื่อ เมื่อคืนเนี้ย เรื่องกามอะ เรื่อง เรื่องกาม ตัวนั้นจะเป็นตัวที่กัดกร่อนมากที่สุด เป็นหนึ่ง เป็นหัวหน้ากองทัพเลย หัวหน้ากองทัพเลย กามกิเลส กามตัณหา กามราคะ ตัวนี้ ตัว ตัวกาม กาม กามที่เป็นกามจาก อ่า เกิดจากผัวจากเมียเนี่ย เป็นตัวที่เป็นหัวหน้ากองทัพที่มันทำลายสติสมาธิเราออกไปเลย เมื่อใด เมื่อใดถ้าเรามีกาม มี มี เกิด เกิดเราต้องทำหน้าที่ใช่ไหม เป็นผัวเป็นเมียกันทำหน้าที่อยู่เนี่ย เราทำหน้าที่ การสำเร็จความใคร่ตรงนั้นหนึ่งครั้ง เท่ากับมันทอน ทอนรูปเราที่ว่าง ให้กลับมามีตัวตน หนึ่งภพ เหมือนเราสูญเสียไปอีกหนึ่งภพเลย ภพที่เราข้ามผ่านไปหนึ่งภพ สองภพสามภพ
ไม่ธรรมดาเลยแหละ
มัน มันกลับกลายเป็นให้เราอ่ะ กลับย้อนกลับภพเข้ามา เข้ามา ถอยเข้ามา ทีนี้ความว่างที่เราเข้าไปสู่ปัจจุบันที่จะเข้าไปสู่ความละเอียด มันย่นกลับมาเลย ลูดกลับมาเลย ทันทีกับการที่เราอ่ะ อ่า สำเร็จความใคร่หนึ่งครั้ง อืม มัน มันแรงมาก มัน เพราะมันคือเวทนา เวทนาตัวนี้มันสืบเนื่องจากสัญญา มันเป็นสัญญาภพ ที่เป็นสัญญาภพที่มันเป็นตัวเป็นตนมากที่สุด
อันเป็นเสีย ให้มองเห็นจังซี่จึงจึงเห็นชัด คันมองซื่อนี่ มันบ่เห็น มันบ่เข้าใจ พอเสียบ่เรื่องกามเนี่ย เจ้าเคยขี่บ่ขี่ท้ายดูรู้บ่ ท้ายจนเมียจนจนผอมน่ะนะ
โอ้ เคยอยู่ค่ะ เคย
เออเออนั่นแหละ อย่าเฮาอย่าเฮาวันกินบ่ล่ะเพราะไปไทยปุ๊บออกไป มันต้องไทยอีก ไทยเอาไปแล้วมันต้องไทยอีกมันเนี่ยผอมลงผอมลง ภายในบ่กี่ชั่วโมงนี่แค่ว่า คันเพิ่นคันคันคันผู้ห่างๆบ่เบิ่งนี่ว่าจำกันบ่ได้เพิ่นไป
แม่นค่ะ
เออ มันรีดมันรีดน้ำ น้ำเหลืองรีดน้ำเหลืองเลือดออกไปสู่กระเพาะพอกระเพาะนี่มันเป็นเชื้อโรคอยู่ เอากระเพาะมันมันจะว่าอะไรบ้างเนี่ย มันเป็นโรคอ่ะเชื้อโรคอ่ะมันก็ขับออก มันก็ รีดออกไป รีดออกไปแก้งกลางเหี่ยวลงเหี่ยวลงรีดออกไปมันก็ขับออก อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้มันรีด รีด รีดออกไปแต่ว่าเพื่อน รีดออกไปจะได้เทียน รีดออกไป เมื่อออกไปแล้วเนี่ย ส่วนจะกลับขึ้นมาเหมือน ส่วนมันจะเวทนามันจะกลับกลับขึ้นมาหา หาธาตุหาหารูปอะ ตัวเวทนาตัวนั้น คันโซว่า ตัวเห็นว่าว่าส้มส้มแต่งงานใหม่ แต่สองเดือนสามเดือนเลี้ยงปัดตัวเห็นปะ นั่นแหละมันรีดออกคือเขาไทยดูนี่ไทยไทยไทยพอไทยออกไปแล้วมัน กระเพาะมีสีโรคอยู่ มันขับออกมันก็รีดออกไปไปไปช่วยไปนั่นแหละ อันนี้คือกันมันรีดเชื้อเขาเนี่ยเชื้อน้ำเลือดขาวเลยรีดออกแล้ว มันรีดออกแต่ละเทียนี่สะบันสะบันสั้นสายไป มันได้บั่นทอนบั่นทอนสติสมาธิที่เอาเนี่ย มันได้บ่นี่คือพอเป็นห่วงตรงนี้
เราถึงได้
อืม
ถึงข้อข้อธรรมตรงเนี้ยข้อธรรมของกามกามภพตรงเนี้ย มันถึงได้ทำไม ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายจะต้องตัดออกบวช ใช่ไหม
ข้อหามัน
เมื่อเราเข้าไปสู่ตรงจุดจุดนี้แล้วเนี่ยมันมัน เรื่องกามนี่นะ ถ้าถ้าเราเดินเข้าสู่มรรคผลเดินเข้าสู่ทางที่จะเข้าไปสู่การรู้และละเนี่ยเนี่ยเข้าไปสู่ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันของทางมรรคเนี่ย บอกได้เลยว่ามันจะต้องตัดออกบทอย่างเดียว ถ้ามันยังต้องเข้ากลับไปว่าสืบเนื่องอยู่กับกามกามภพของของบ้าน ของของเอ่อเขาเรียกว่าโลกธรรมแปด
เอาสิ
มันมันก็จะสืบเนื่องอยู่อย่างนั้นแหละ
จังว่าเจ้า จะเป็นผัวนี่เป็นเมีย ผู้ใดก็สร้างนี่ บวชแล้วรู้เห็นแล้วมันเสีย มันมันเสียมัน ผู้บ่ได้บวชที่มันกรรม
อืม
มันสนองกรรม
ใช่ตัว
สร้างกรรมให้ให้เขาเสียไว้อยู่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผู้ ผู้เป็นสามีอย่างแม่นะแม่เล่า อ่าแค่คร่าวๆ ผู้เป็นสามีเนี่ยเขาไม่ได้ปฏิบัติอย่างเราแล้วเขาไม่รู้อะไรเป็นอะไรไม่รู้รักอะไรเป็นอะไร ถึงเวลาเขาก็ทำหน้าที่เขาก็คือเขาก็อักเสบของเขาเพราะว่าถึงเวลาผู้หญิงผู้ชายมันมีมันมีเราก็มีเหมือนกันแต่เรารู้จักหักห้ามตรงไหน เมื่อเรารู้ว่าตัวนี้มันเป็นตัวทอนทอนสติสมาธิแม่หน่องเองนะ แม่หน่องจะแม่หน่องจะอยู่กับสติสมาธิมากแล้วทีนี้เมื่อตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ตัดออกบวช แต่เราฝึกแล้วเริ่มฝึกแล้ว แล้วเรารู้เลยว่าเรารู้เลยว่า เมื่อเวลาเขาเข้ามาเสพเราเนี่ย เราเห็นตัวกรรมเกิดขึ้นทันทีเลย กับเขาทันทีเลย
ให้มันย่างหนังตึงเลยไป
แม่เลย แม่เลยทำไมเหตุนี่เป็นส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยที่เป็นเหตุทำให้แม่ต้องออกจากครอบครัวออกมา เพราะเราพ่อแม่เห็นกรรม แม่เห็นทั้งภายนอกภายใน แม่มีจักขุที่แม่เห็นอยู่ จักขุภายในที่แม่เห็นกรรม ตัวกรรมเนี่ย มันเกิดขึ้นเนี่ย แม่สงสารเขา เขาเป็นผู้ไม่รู้ เขาเป็นผู้ไม่รู้ เขาทำกรรมเขาก็ไม่รู้ เหมือนเราอะเมื่อก่อนนี้เราอะเป็นผู้หลงอยู่ เราก็ไม่รู้เราทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็คิดว่าเราทำตามหน้าที่ ตามหน้าที่อย่างดีที่สุด แต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งตรงนั้น มันอาจจะเป็นการสร้างกรรมที่ใหญ่หลวงก็ได้ แต่เราไม่รู้ไง เพราะเราหลงอยู่ แต่ณปัจจุบันเมื่อเราเข้ามาสู่สติสมาธิเข้ามาเป็นผู้ฝึก ผู้ฝึกแล้วเป็นเข้ามาเป็นผู้ที่เข้าไปรู้ รู้ในระดับหนึ่ง เราเข้าใจเหตุของกรรมตัวนี้เลย เหตุของการก่อให้เกิดทุกข์ตรงนี้ เพราะเรากำลังเข้าไปสู่การดับ เพื่อให้อ่าเหตุตรงนี้มันถูกการถูกการวาง วางในอารมณ์ตรงนี้อยู่ แม่เลยออกมา แม่เลยต้องออกมา เพราะสงสารเขา เขาก็มีกรรมของเขาอยู่แล้ว เขามาสร้างกรรมหนักกับเรา เพราะอะไร เพราะว่าเราเป็นผู้เดินเข้าสู่มรรคแล้ว กำลังเข้าสู่ทางมรรคแล้ว ทาง ทางที่เป็นเส้นเส้นทางของพระอริยเจ้า แล้วผู้ใดผู้หนึ่งอ่ะ มาแตะ มาแตะนิดนึงอ่ะ อันนั้นก็กรรมแล้ว กรรมแล้ว เราเห็นเลยว่ามีกรรมแน่นอน เกิดขึ้นแน่นอน คือผู้ปฏิบัติกับผู้ไม่ปฏิบัติอ่ะ อ่า เราไม่ต้องว่าเป็นอริยเจ้าหรือเป็นปุถุชนหรือเป็นอะไรต่ออะไร เอาแค่ว่าเราพูดแค่ว่าผู้ปฏิบัติกับผู้ไม่ปฏิบัติน่ะมันแตกต่างกัน
บอกง่ายๆ ไปเสียลูกหลาน บอกง่ายๆ
อ่า
อันนี้ย่างไปเลยแบบเพิ่งดึงฉันกำอ่านนะอันนี้ย่างไปว่าดึงฉันกำอ่านสินะ
อ่า
เริ่มไปไป
ตัวเราเป็นผู้ปฏิบัติ เขาเสพเรา ตัวเราก็ทำเราก็สะดุด ไม่สามารถที่จะออก ที่จะย่างย่างไป ย่างแบบสะดุด ตัวเขา เขาเป็นผู้เสพ ก็เป็นกรรมของเขาอีก มันกรรมทบกรรม กรรมทบกัน อันนี้เขาเรียกคือ เขาเรียกว่าคือการเบียดเบียน อาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกัน ด้วยรูป ด้วยกาย ด้วยกาย ด้วยรูปตัวเนี้ย ด้วย ด้วยสัญญา ด้วยสัญญารูป เพราะอะไร กายมันทำหน้าที่ของมัน เพราะมันมีสัญญาของกามอยู่แล้ว เมื่อมีสัญญาของกาม มันเกิดเวทนาอยากได้ อยากได้ อยากจะเสพ อ่า มันก็เลยเอารูปกายมาทำ พอนั่นเสร็จมาปรุงสังขารเลย เกิดความสำเร็จ ความใคร่ ความอะไรต่ออะไร มัน โอ้ มันมีความสุข มันอะไร มีความพึงพอใจ อันนั้นก็คือความพึงพอใจ พระพุทธเจ้าท่านบอกอะไร ให้รู้สุข วางสุข รู้ทุกข์ วางทุกข์ พอใจ วางพอ ความพอใจ ไม่พอใจ วางความไม่พอใจ แต่ในนั้นน่ะ มันมีอารมณ์ทุกอารมณ์หมดเลย ทั้งสุข ทั้งทุกข์ ทั้งพอใจ ทั้งไม่พอใจ ครบเลย อันนี้คือการการเบียดเบียนเบียดเบียนที่ครบองค์ประชุมก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเข้ามาประชุมรวมกันหมดเลยตัวนี้หนักมากหนักหนักมากเลย
แบบนี้
ถ้าผู้ที่ไม่สามารถเข้าไปรู้และจำแนกตรงนี้ได้จำแนกในกรรมตรงนี้ได้ก็ยังต้องวนวนเวียนเป็นวัฏฏะอย่างนี้ไปล่ำไปทั้งเขาและเรา แต่กับแม่แม่ตัดออกเลยหนึ่งคือแม่ไม่อยากให้เขามีกรรมมากขึ้น อ่าสองคือแม่ก็อยากจะเดินทางของแม่ที่จะเข้าไปสู่การปลดกรรมทุกอย่าง
นี่
เพื่อเข้าไปสู่การละในอารมณ์ทุกอารมณ์แค่นั้นเอง
บ่อ่านย่างวางป่า
แม่แม่ทำทุกอย่างทุกวิถีทางมันก็เลยทำให้เรา
ได้เงินคนละใบสองใบ
ต้องออก ต้องออกมาจากความความที่ที่เราคิดว่าตอนตรงนั้นน่ะคือความสุขครอบครัวคือความสุขของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเพราะมันอยู่พ่อแม่พี่น้องอยู่พ่อแม่ลูกผัวตัวเมียกันใช่ไหมล่ะนั่นคือความสุขแต่จริงๆความสุขตรงนั้นล่ะมันเป็นเหตุแห่งกองทุกข์มหึมาเลย แม่เห็นตรงนั้นแม่ก็เลยต้องกระโดดออก
เผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์กองทุกข์
แล้วมันออกมานี่บอกได้เลยว่ายากมากมันจะออกไม่ออกนี่ยากมากใจแม่นี่มันดึงกลับกลับดึงกลับเหมือนเวทนานั่นแหละ มันดึงกลับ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 เพราะนั่นสัญญาก็ดึงกลับเวทนาก็ดึงกลับทุกอย่างดึงกลับโอ้ยหมดน้ำตาไปเท่าไหร่หมดถึงเท่าไหร่ถ้าแม่ไม่ได้ลมหายใจเป็นที่พึ่งที่พึ่งที่อาศัยแม่ไม่ได้สติสมาธิเป็นเป็นหลักเสาเป็นเสาหลักที่จะให้แม่ได้ได้เกาะได้เกาะได้เกี่ยวเพื่อที่จะออกจากจุดนี้แม่แม่ก็แย่เหมือนกัน
มันมองง่ายๆนะนี่ล่ะ มันของง่ายๆเลยคือจะออกมาบวชได้คือจะออกมาเป็นจุด
คนคนที่ออกมาบวชได้แม่ไม่ได้ว่าว่าตัวเองนั่นนะแต่แม่บอกได้เลยว่าผู้ที่ออกมาบวชได้ ไม่ใช่ธรรมดาแล้วผู้ที่อยู่ในคราบของนักบวชได้ จนถึงที่สุด ก็ไม่ธรรมดาอีกเหมือนกันเพราะอะไร บอกเลยว่าคราบของนักบวชผู้เป็น ผู้ผู้ที่บวชเป็นบรรพชิตเนี่ย ทุกยาก ทุกอย่าง การกินการนอนการไปการมาทุกอย่างมันไม่ได้มีเหตุปัจจัย แม่ออกมาแม่ก็ไม่ได้เอาทรัพย์สินสลิงคารออกมา ออกมาตัวเปล่าเล่าเปลือย ออกมาไม่ได้เตรียมตัวว่าตัวเองจะออกด้วย <laughs> ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะออกด้วยดิ ถึงออกถึงสุดถึงขนาดนี้ด้วยนะแต่พอเข้าไปเห็นกรรมเนี่ยไปเห็นตรงนี้แล้วอ่ะ
สมมติว่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
มันออกตัดออกแบบ
เดี๋ยวนี้
ไม่รู้ตัวเลย
ยังพอถามตัว ถามว่า สมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือคือร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าออกบวชได้ยังสินะ มันเดี๋ยวนี้เนี่ย มีพอมีพอสามสิบเปอร์เซ็นต์ว่าการออก
สำหรับหนู หนูให้ห้าสิบเลยค่ะ
ห้าสิบเลย
แม่นค่ะ
เออห้าสิบ